สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเนาะที่กำลังเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แอมเหมือนเดิมนะคะ ทั้ง สอง ช่องทาง นะคะ ช่องทางของ YouTube แล้วก็ช่องทางของเพจ Facebook นะคะ ใช้ชื่อช่องแอมฟอร์ดปทุมเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เรามีโอกาสได้รีวิวรถส่งมอบสวยมากนะคะสำหรับรถสีขาวคันนี้นะคะ มาในรถยนต์ ฟอร์ด รุ่น XLT นะคะ เรามีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดนี้เราแต่งให้ลูกค้าฟรีๆด้วยเช่นกันนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการและพนักงานบริษัทที่ร่วมกับ ฟอร์ด นะคะ รีบทักเข้ามาหาแอมเช็คสิทธิ์ด่วนเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มมากกว่าอาอาชีพอื่นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกลูกค้าก่อนว่าชุดแต่งทั้งหมดนะคะแอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆแล้วก็มีการันตีรับประกันชุดแต่งเข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าหมดความกังวลเรื่องการเฉี่ยวชนได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีการันตีให้ลูกค้าด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งของ XLT นะคะในชุดแต่งที่เรียกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะมันจะสวยงามมากขนาดไหนจะดุดันมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีออปชันอะไรเพิ่มเสริมเติมให้ลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เจอกันระหว่างทางทักทายกันได้นะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider คันนี้สุดพิเศษยังไงนะคะ ประกอบไปด้วยตัว กระจังหน้าใหญ่ฟอร์ดนะคะ ออปชั่นสุดหรูนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวกระจังหน้าแบบไหนสีอะไรนะคะ ลูกค้า request เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าจะเอากระจังสีอะไรเนาะแล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี สามดวงนะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟแสงสีส้ม เนาะแล้วก็ ในโซนของกันชนด้านหน้านะคะ จะใส่ไฟตัว C ให้นะคะ จะมีอะคริลิกเพจสีดำๆอยู่ด้านหลังนะคะ เพื่อ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ จะเป็น เพจสีดำเนาะอยู่ ด้านหลังของไฟตัว C นะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านใต้ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เราจะใส่เป็นสี two-tone ให้ลูกค้า <coughs> นะคะ ใส่เป็นสีดำด้านตัดสีเงินนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆ ไฟตัดหมอกยังคงใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราจะมาดูพระเอกสุดๆนะคะสำหรับรถคันนี้ก็คือตัว ไฟหน้านะคะ เราจะเปลี่ยนแปลงจากไฟโปรเจคเตอร์ทั้งหมดทั้งโคมนะคะ ยกออกทุกทั้งเซตนะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ ใส่ครีบฉลามให้สามครีบนะคะ ไฟ running daytime เนาะแล้วก็ไฟวงแหวนนะคะ อันนี้เป็น วงแหวนลูกแก้วสีแดงนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมใกล้ๆเนาะ <coughs> นะคะสำหรับโซนของด้านบนเนาะฝากระโปรงนะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปทรงแรดให้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นทรงแบบเต็มฝากระโปรงเลยนะคะ ทรงใหญ่ทรงสูง ดุดันมากนะคะ ใส่เป็นสี two-tone ให้ลูกค้าด้วยเช่นกันเนาะ แล้วก็ตัว เล่นลายสติกเกอร์นิดนึงนะคะ เป็นลายแรปเตอร์นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านข้างอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าเราใส่อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่เรากำลังจะไปส่งที่จังหวัดอุดรท่านนี้บ้างนะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์เนาะ นะคะสำหรับตัว แม็กยางนะคะ อันนี้บอกลูกค้าก่อนนะว่าเราใส่แม็กยางซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ ทับสิบหก ให้ลูกค้าเป็นยางของ Hankook Dynapro เอ ที ทู นะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กลายดอกไม้ด้วยนะคะ ตัด สีเงินเงาตัดสีดำด้านให้เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกแบบชุดแต่งคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูในโซนของด้านบนอีกสักนิดนึงนะคะ จะเป็นซุ้มล้อเนาะซุ้มล้ออันนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว นะคะ เป็น ซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันว่าจะเอาแบบเรียบหรือแบบมีหมุดนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดสีของเขาทั้งหมดนะคะ แอมจะเปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้ลูกค้ายกเซตเลยนะคะ เพื่อให้มันแมทกับตัวชุด roll bar ชุดสีของเขารอบๆนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นสีดำด้านนะคะ เราออกแบบ ตามใจลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกแบบมาเองนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าสวยงามมากเนาะนะคะสำหรับตัวกันศาสตร์อันนี้เราก็ใช้เป็นของแท้ให้ด้วยนะครับครอบมือเปิดเบ้ากันรอยฟิล์มอันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันว่าจะเอาฟิล์มเปอร์เซ็นต์หนาบางเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรนะคะ แต่ส่วนมากเราก็จะเลือกเป็นใส่เป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าเนาะเพราะว่ามันจะกรองแสงได้ดีด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังอีกสักนิดนึงค่ะ ตัวครอบฝาถังอันนี้เราใส่ให้ แล้วก็ตัว roll bar หลังเหล็กของ Hagen นะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ไฟส่องป้ายกระบะ อันนี้มาในชุดเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัว roll bar เหล็กเนาะ ด้านท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าชอบแรปเตอร์มากก็ขอติดสติกเกอร์แรปเตอร์นิดนึง นะคะ อ่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ อยากจะบอกลูกค้าว่า ความชอบที่เขาชอบแรปเตอร์นะคะ จะติดเพจแรปเตอร์ให้นะคะ ด้านด้านซ้ายของของเซลล์เนาะ นะคะ เป็นเพจของแรปเตอร์เป็นเพจอักษรนูนนะคะ แล้วก็ยังจะมี <laughs> แรนเจอร์อยู่ขวามืออีกนะคะ เป็นเพจอักษรนูนเช่นกันนะคะ พร้อมกับปลายดาบนะคะ เบ้ากันรอยอันนี้ใส่เพิ่มให้นะคะ ที่อยากจะ บอกลูกค้าอีกนิดนึงนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้เลือกที่จะ ให้เราใส่เป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ เป็นงานเทียบของ Wildtrak นะคะ จะใช้กล้องซ่อนไปในตัวโลโก้เลยนะคะ จะแสดงผลที่หน้าจอนะคะ อันนี้เรียกได้ว่า อยากได้นะคะอ่ะแถมให้เนาะมาไกลนะคะแล้วตัวกันชนท้ายอันนี้ลูกค้ายังเลือกใช้เป็นกันชนท้ายแบบเดิมนะคะยังเป็นกันชนท้ายของคู่ตัวเขาเลยนะคะยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดไว้ให้เหมือนกันนะคะสำหรับ ชุดแต่งทั้งหมดโดยรวมๆคันนี้นะคะอยากจะบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้ารับข้าราชการนะคะลูกค้าจะได้สิทธิ์โปรโมชั่นรับส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยากให้ลูกค้าทักเข้ามาหาแอมเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในอีกสักนิดนึงนะคะว่าฟังก์ชันเสริมออปชันเสริมคันนี้ที่มา ส่งมอบให้ลูกค้าท่านนี้นะคะมีอะไรบ้างนะ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราพาเข้ามาเยี่ยมชมภายในห้องผู้โดยสารด้านในกันอีกสักนิดนึงนะคะกว้างขวางมากนะคะมากจริงๆเหมาะสำหรับผู้โดยสารตัวโตนะคะสะดวกสบายมากขึ้นจริงๆนะคะพร้อมกับพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า multi function ด้วยนะคะเบาะหนังเดินด้ายสีเทาดำนะคะเพื่อให้รถดูสปอร์ตหรูหรามากขึ้นจริงๆนะคะและยังให้จอขนาด แปด นิ้วรองรับ Android Auto รองรับ Apple CarPlay อีกด้วยนะคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังเพิ่มระบบความปลอดภัยต่างๆนานาเข้ามาให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะเช่นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะแล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะแล้วก็ยังรวมถึงระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยนะคะยังไม่หมดนะคะสำหรับเบาะ คนขับนะคะปรับได้หกทิศทางด้วยนะคะลำโพงให้ถึงหกตำแหน่งนะคะแล้วก็ระบบควบคุม Cruise Control นะคะอันนี้เราใส่เพิ่มให้ด้วยนะคะเป็นระบบควบคุมความเร็วนั่นเองนะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็ให้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับฟังก์ชันภายในนะคะ
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นรถสีขาวคันนี้นะคะอยากได้การ แต่งรถสไตล์ไหนนะคะคลิกเข้าไปดูภายในช่องของแอมฟอร์ดปทุมได้เลยนะคะว่าอยากได้แต่งแบบไหนเรามีการแต่งทุกสไตล์นะคะเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านเลือกที่จะใช้ชุดแต่งไม่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น กระบะแคบนะคะทรงสูงทรงเตี้ยกระบะ XLT นะคะหรือจะเป็นรุ่นสี่ประตูที่สุดฮอตยอดฮิตคันนี้นะคะรวมไปถึง Wildtrak แล้วก็ยาวไปถึงตัว Everest นะคะฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามกันเนาะอยากได้ข้อเสนอแบบไหนอยากได้ข้อเสนอแต่งฟรีเหมือนรถลูกค้าท่านนี้นะคะฝาก กดติดตามเอาไว้นะคะลูกค้าจะได้รับสิทธิพิเศษดีๆอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะขออนุญาตเตรียมรถแล้วก็จะเดินทางไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ประมาณตีสี่นะคะเราจะออกเดินทางเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันภายในช่องนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ